บุรีรัมย์มาราธอน สองพันยี่สิบห้า Presented by น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง ถือเป็นสุดยอด night run อันดับหนึ่งขวัญใจคนไทย ฉลองปีที่ เก้า อย่างยิ่งใหญ่ เมื่อช่วงปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยทำการแข่งขันทั้งหมด สี่ ระยะได้แก่ ระยะมาราธอน สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร ระยะฮาฟมาราธอน ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร ระยะมินิมาราธอน สิบ กิโลเมตร และระยะ fun run สี่จุดห้าห้าสี่ กิโลเมตร โดยได้ประกาศวันวิ่งของปีหน้าบุรีรัมย์มาราธอน สองพันยี่สิบหก กันไปแล้ว ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนสำหรับปีนี้ทางผู้จัดการแข่งขันได้วางเป้าหมายใหม่ ไม่นำเงินมหาศาลไปทุ่มให้กับการเชิญนักวิ่ง elite ต่างชาติ แต่นำเงินเหล่านั้นกลับมาทำให้เป็นการวิ่งที่เป็นสวรรค์ของนักวิ่งอย่างแท้จริง มีรางวัลพิเศษให้กับนักวิ่งมากมาย โดยมีนักวิ่งที่เข้าร่วมงานนี้มากกว่า สามหมื่นสองพัน คน และจำนวนอาสาสมัครอีก เจ็ดพัน คน ซึ่งหัวใจของความสำเร็จในการจัดการแข่งขันบุรีรัมย์มาราธอนนั้นมีหลาย ๆ องค์ประกอบ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางวิ่งที่สวยงามไม่เหมือนใคร โอกาสเดียวที่จะได้สัมผัสพื้น track สนามแข่งรถระดับโลก เป็นจุดปล่อยตัววิ่งบนทางเรียบมาตรฐานโลกที่ใช้แข่งขัน Moto Gp ถือเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของบุรีรัมย์เมืองแห่งกีฬาของไทย มีเส้นทางวิ่งที่สวยงามเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม รายการนี้ยังมอบโอกาสต่อยอดไปสู่งานวิ่งระดับเมเจอร์มาราธอนให้กับนักวิ่งไทยชาย สิบ คน หญิง สิบ คนที่ทำเวลาดีที่สุดในระยะฟูลมาราธอน ได้ไปวิ่งในงานโตเกียวมาราธอน ทางฝ่ายจัดสนับสนุนค่าสมัคร ค่าที่พักและค่าเดินทางให้อีกด้วย บุรีรัมย์มาราธอนถือเป็นงานวิ่งที่มีรางวัลพิเศษมากมาย เพื่อสร้างความสุขและเป็นสวรรค์ของนักวิ่งอย่างแท้จริง อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องถูกใจนักวิ่งสายโซเชียลนั่นก็คือ นักวิ่งจะได้รับภาพฟรีโดยไม่ต้องไปซื้อภาพ วิ่งเสร็จปุ๊บ ดาวน์โหลดภาพได้ทันที หลังจากวิ่งผ่านเส้นชัยมาแล้ว เต็มอิ่มกับบูธอาหารมีมากกว่า สองร้อยแปดสิบ บูธ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นของอร่อยประจำเมืองบุรีรัมย์ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นยืนกิน ตูดเป็ดย่างเป็นต้นที่เป็นเสน่ห์อีกอย่างของบุรีรัมย์มาราธอนก็คือกำลังใจจากกองเชียร์เจ้าบ้านที่แสนอบอุ่นน่ารัก ทุกเพศทุกวัยออกมาต้อนรับอย่างจริงใจ พร้อมส่งเสียงเชียร์ร้องรำทำเพลงอยู่รอบข้างทุกเส้นทาง และด้วยการแข่งขันจัดในระดับมาตรฐานสูงสุดของ World Athletics Road Race Label ทำให้นักวิ่งสามารถนำสถิติที่ได้จากการวิ่งงานนี้ส่งไป qualify ในงานวิ่งต่างๆทั่วโลกได้
อย่างแรกคือเอ่อก่อนหน้านี้เราก็อยากได้ Gold Label หรือว่า Platinum Label เพื่อให้โชว์ว่าศักยภาพของคนไทยอ่ะและคนไทยของพวกเราเนี่ยสามารถจัดงานระดับโลกได้ หลังจากการจัดมาอ่าหลาย ๆ ปีครับ เราก็เพิ่งเข้าใจว่ามันไม่ได้เกี่ยวแค่การจัดการแข่งขัน ซึ่งจะทำให้เราถึงระดับนั้นได้ จริง ๆ แล้วเราก็จัดตาม World Standard มาตรฐานทุกอย่างที่เขาเซตไว้ให้เราอยู่แล้วครับ แต่ว่าที่อยากให้ทำความเข้าใจคือมันมีขาดเรื่องคำว่า participation score งั้นแหละก็คืองบมหาศาลที่เราพูดถึง ก็คืองบที่เราต้องใช้ในการเชิญชวนนัก elite มา ค่าเดินทางค่าพัก นอกเหนือจากนั้นเงินรางวัลที่ส่วนใหญ่ในลีกพวกนี้มาก็จะได้ก็ไปเข้าเงินเขา เราก็ตัดสินใจว่าไหนๆเราทำตาม standard อยู่แล้ว เราอาจจะไม่มีตัวเหรียญหรือตัวสัญลักษณ์ที่โชว์ว่าเราทำอย่างนั้นได้ แต่เราตัดสินใจว่าผมและคุณพ่อ และทีมงานทุกคนตัดสินใจว่าเราเอางบเนี้ยไปลงกับการแข่งขันดีกว่าอ่าเพื่อพัฒนาเพื่อให้มันเป็นสวรรค์ของนักวิ่งจริงๆ เอางบนี้อาจจะปรับปรุงเส้นทางการวิ่ง กองเชียร์คึกขึ้น มีการสนับสนุนที่ตอบโจทย์มากขึ้น นอกเหนือนั้นก็จะมี Lucky Draw รางวัลหลากหลายที่นักวิ่งมาแล้วอยากให้รู้สึกว่าเรามาในฐานะคนไทยอะไรแล้วเราได้ผลประโยชน์จริงๆ เราไม่ได้แค่วิ่งสนุกเราได้ของกลับบ้าน เราได้ประสบการณ์อาจจะได้เพื่อนใหม่หลายอย่าง อย่างเช่นปีนี้เราก็มีภาพที่ทุกท่านถ่ายจะแจกฟรีนะครับนอกจากนั้นก็มี Lucky Draw แล้วก็มีแน่นอนใครทำลายสถิติก็ได้กินหมูกระทะ ล่าสุดที่กำลังฮิตก็คือใครที่ลุ้นลอตโต้โตเกียวมาราธอนได้ และเป็นหนึ่งในสิบคนแรกที่ไม่ใช่ทีมชาติไทย ชายและหญิงสามารถสมัครเข้าลอตโต้ได้เราจะสนับสนุนไปครับ ก็เราอยากให้เป็นงานของเป็นสวรรค์ของนักวิ่งจริงๆแล้วกัน มีความสุขครับที่ที่ปีนี้ก็ผลตอบรับก็ได้สัมผัสกับทุกคนก็ happy ครับ ตัวเลขเพิ่มขึ้นแน่นอนที่ทราบมารวมกับรวมผู้ติดตามด้วยนะครับ มีประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าคน ที่ทราบมาโดยตัวเลขมันสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนในจังหวัดประมาณ แปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท เลขนั้นมหาศาลมาก และก็ดีใจที่เราเอางบที่เราคุยไว้เอามาลงทุนงานนี้ มันมีผลตอบแทนจริงๆ ใครที่มาจะสัมผัสว่า คนบุรีรัมย์เนี่ย welcome พวกเราจริงๆแบบดีใจที่พวกเรามาจริง ก็ขอบคุณทุกคนที่มาเพิ่มด้วยครับ แล้วหวังว่าปีหน้าจะมาเพิ่มอีก
ทั้งนี้ความสำเร็จของนักกีฬาไทยมาราธอนชายยกให้สัญชัยนามเขต ที่คว้าแชมป์คนไทย หก สมัย ซึ่งมีอาการตะคริวกัดฟันสู้จนเป็นแชมป์รายการได้สำเร็จ ส่วนมาราธอนหญิงปลาลินดาอินทชิต ได้แชมป์คนไทยอีกสมัยเป็นสมัยที่ หก และเป็นแชมป์ สี่ สมัยติดต่อกัน นี่คือเสน่ห์ของบุรีรัมย์มาราธอนที่ปอดเหล็กยกให้เป็นงานวิ่งที่สุดประทับใจ และอยากร่วมวิ่งมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของปี สร้างไวรัลไปสู่นักวิ่งทั่วโลกกับเป้าหมายของฝ่ายจัดที่เกิดผลสำลิดได้รับการยอมรับสร้างมาตรฐานใหม่เป็นมากกว่าสวรรค์ของนักวิ่งอย่างแท้จริง